บุกจับนะคะขบวนการค้ายาเสพติดค่ะโดยกำลังเจ้าที่ฝ่ายปกครองในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจสงขลาค่ะวางแผนตลบหลังนะคะล่อจับแล้วก็ซื้อยาเสพติดของกระบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะรวบนักค้ายาได้สามราย โดยกำลังเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยกำลังสมาชิกอสชุดปฏิบัติการพิเศษสิงห์ทองร่วมกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจจังหวัดสงขลาค่ะนำโดยนายอภิสิทธิ์ดิษรังโสปลัดอำเภองานป้องกันนายสุรพงษ์สุวรรณเจริญปลัดอำเภองานปกครองค่ะเข้าวางแผนล่อซื้อตลบหลังจับกุมนักค้ายาเสพติดได้ยกทีมค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาจำนวนสามคนซึ่งก็มีทั้งคนส่งยาและก็เจ้าของยาเสพติดโดยเริ่มจากการจับกุมคนแรกก็คือนายทัศพลวิสารอายุ ยี่สิบ ปีค่ะทำหน้าที่เป็นนักบินหรือว่าคนส่งยาขณะกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์นำยาบ้ากว่า สองพัน เม็ดมาส่งให้กับสายของเจ้าที่บริเวณริมถนนทางเข้าสำนักสงฆ์คลองตรงเหนือในตำบลพะตงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นเขตรอยต่อกับตำบลแคอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาและก็เจ้าที่รวบตัวเอาไว้ได้ โดยผู้ต้องหาคนนี้นะคะให้การซัดทอดว่าตัวเองได้รับการว่าจ้างจากนายบ่าวที่เป็นเจ้าของยาให้นำมาส่งกับลูกค้านะคะโดยได้ค่าจ้างแค่ห้าร้อยบาท จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้มีการวางแผนตลบหลังล่อเสือออกจากถ้ำค่ะโดยให้นายทัศพลผู้ต้องหาคนแรกโทรศัพท์ไปหาเจ้าของยาบ้าเพื่อให้มารับเงินค่ายากว่า สี่หมื่น บาทที่ห้องเช่าหลังหนึ่งนะคะในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลพะตงซึ่งเจ้าของยาเชื่อสนิทเลยค่ะว่านายทัศพลเนี่ยส่งยาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยเจ้าที่ก็มีการแฝงตัวหลบอยู่ภายในห้องเช่ากระทั่งมีชายสองคนค่ะขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่หน้าห้องเช่าแล้วก็เคาะประตูเปิดเข้ามาจังหวะนั้นแหละค่ะเจ้าที่ก็เปิดประตูนะคะแล้วก็ล็อกตัวเอาไว้ได้อย่างง่ายดายเรียกว่าเปิดประตูปุ๊บจับปั๊บเลย ซึ่งทางด้านของชายสองคนยังงงๆอยู่เลยค่ะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นเพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำของเจ้าหน้าที่โดยทราบชื่อชายสองคนก็คือคนแรกนายทิติกรชูมณีอายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือว่าบ่าวเจ้าของยา และอีกคนก็คือนายสมพรถาวรจิตอายุ สามสิบเก้า ปีเพื่อนร่วมทีมยึดยาบ้าเพิ่มได้อีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เม็ดแล้วก็ไอซ์อีก ห้า กรัมแล้วก็มีการนำตัวทั้งสามคนไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลเพราะว่ามีสารเสพติดในร่างกาย นอกจากนี้จากการสอบสวนนายทิติกรให้การซัดทอดค่ะว่าตัวเองซื้อยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์มาจากหลวงดำซึ่งเป็นเอเย่นใหญ่ในตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเจ้าที่กำลังเร่งสอบสวนขยายผลต่อส่วนทั้งสามคนตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักทุ่งลุงค่ะแล้วก็จะถูกดำเนินคดีในสองข้อหาก็คือข้อหาจำหน่ายยาเสพติดแล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดด้วยค่ะ